โดนโยง เอี่ยวคดีพิงกี้ นางเอกดัง คนแห่แบนละคร ตกเป็นประเด็นทันทีหลังจากที่ถูกโยงว่าเกี่ยวข้องกับเพื่อนสนิทอย่างสาวพิงกี้สาวิกา จนต้องออกมาโพสต์ชี้แจงความจริงในอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งประเด็นดังกล่าวยังส่งผลพวงยาวมาไปถึงงานละคร เกิดกระแสไม่ดูละคร ศีรษะมาร ทางช่องแปด ล่าสุดเจ้าตัวก็ขอออกมายืนยันอย่างชัดเจนว่าเธอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับประเด็นดังกล่าวจริงๆ และรวมถึงซีเรียสเรื่องการนำรูปของลูกสาวมาประกอบข่าว เพราะน้องไม่รู้เรื่องหรือเกี่ยวอะไรกับประเด็นของข่าวที่ออกไปเลย และสมัยนี้รูปพาดหัวข่าวหรือภาพประกอบต่างๆ มันอยู่ในโลกออนไลน์ที่มันจะติดไปตลอด หยาดเป็นห่วงความรู้สึกของลูก เพราะจริงๆ มันไม่ได้มีอะไร และไม่ได้เกี่ยวอะไรกับลูกเลย ลงรูปหยาดได้ แต่หยาดขออย่าลงรูปน้องเมย่าเลยค่ะ ส่วนในเรื่องของกระแสว่าเราไปเกี่ยวข้อง หยาดก็ยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยจริงๆ ส่วนเรื่องละครที่โดนเอี่ยวไปด้วย เชื่อว่าแฟนๆแยกแยะได้ว่าอันไหนผลงานและอันไหนเรื่องส่วนตัว ในประเด็นนี้หยาดไม่อยากให้โฟกัสมองตรงนั้นจริงๆ เพราะมันไม่เกี่ยวกัน และหยาดก็ออกมาพูด และยืนยันความบริสุทธิ์ใจในพื้นที่ส่วนตัวสองรอบแล้ว ว่าเราไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยจริงๆ เรื่องที่เกี่ยวข้องกันจริงๆ คือเราเป็นเพื่อนกันเท่านั้น แล้วอีกอย่างมันคนละส่วนกัน เพราะละครเป็นผลงานที่เราตั้งใจทำออกมาเพื่อแฟนๆละครและแฟนช่องแปด ตัวหยาดยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้จริงๆ กระแสข่าวที่เกิดขึ้นหยาดยืนยันจากปากเลยว่าไม่จริง หยาดอยากให้มองว่าเป็นเรื่องของเพื่อนของหยาด มุมมองเพื่อนเท่านั้น และไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีความต่างๆเลย ไม่อยากให้โยงเข้าไปเกี่ยว และ part ของละครเราทำเต็มที่มาก อยากให้ทุกคนสนุกกับละครจริงๆ ถามว่านอยไหม เรานอยและเครียดมาก สองอาทิตย์ที่ผ่านมาเครียดมากจริงๆ กระแสข่าวออกมาค่อนข้างเยอะ รวมถึงเอารูปน้องเมย่าไปลงด้วย ที่เราเครียดที่สุด แต่ตอนนี้เราเริ่มดีขึ้นแล้ว